พอนะพอแล้ว
เผ็ด
มันพริกเม็ดแม่แกงกันหน่อไม้
อันนั้นหันนั่นนี่นี่
นี่
มีปะ
นี่
นี่ใส่อยู่
ได้ได้อยู่
แล้วบ่ใส่หลายว่าจะของบ่กิน
เออเออ
แต่ว่าข่อยให้ใส่แต่อันสีเขียวๆมัน
ทะเลาะกันไปก็เอา รถหน้าพังพายหมด คุยกันไปเถียงกันไปผัวเมีย
มันเฮ็ดงานนำกันได้มันก็ใครอยู่
พากันไปล้ม
โอ้ผักคากอะไรอ่ะ
เจ้าเห็นเขาอันนี้บ่ กินเหล้าเมาไปคนเดียว สิ่ง ลงคลองปักธงชัย สองคนขี่รถมาว่าสิบ่ซอยว่าเป็นผีตีสาม คือว่ารถมันเมาแล้วมันแซ่ลงข้างทางมันสลบ
เด็กบ้านเขาก็ย้านเนาะ
ผู้หญิง
แล้วขับรถมาเขาก็บ่อยากซอยเด้อ
มันมันมันยางออกมาเบิกรถเขาเขาว่ามันเป็นหยัง กำลังฟื้นมันว่า
พวกพวกขับรถใหญ่นี่แฮงบ่อยากจอดเด้อคันดึกๆซั่น
กำลังฟื้นว่าสั่นรถปิกอัพสองคนผู้ชาย
มันมาเป็นเอา
ลับลาลาไปซอยหาหาโมไซค์มันว่า โมไซค์อยู่ไสจักบ่ฮู้มันว่า
มันก็อยากซอยอยู่น่ะแต่ว่าคันมันกลางดึกจังซั่นมัน
บัดทีนี้มันก็เลย
จอดแล้วมันลำบาก
โทรผัวผัวมันมาหับแล้วเขาก็อยู่จนผัวมันมาหับ เมาว่าสั่น
เอออร่อยเนี่ย
ลง
กินเป็นว่ะ
ลงกลางห้างเมา
ฮะ กินดู
กินได้ก็
แกงหน่อไม้เหรอ
เราซื้อมาเรื่อยๆ
ซื้อมาเรื่อยอยู่
เออ มันออกทลายก่อนกินเล่นแรงมัน
ต้องไอ้